สวัสดีครับผมท่านเคยใหญ่
เขาเลยสด
อะไรกันมัน
เดี๋ยว
ฮะ
เขารักเอาเลยเด้บัวลอยไข่หวานเจ้าหวัง
เรื่องเรื่องกัน หมดท่านแล้วเข้าไปแล้ว ครับผม
ซื้อมาหน่อยค่ะเจ้าของอ่ะ
โอ้บ่หนังไปโอ้ สายลุยของเนี่ย รีเจยิงจ้าให้มันเกะ
มาเริ่มมาเริ่มกินข้าวอุปซิว
โอ้ซิวท่าน
เก่าบ่เดี๋ยว ยายตองมาอยู่
เจ้าต่อไปไหน กินรถกินรถว่าอันเมียเขาไม่กินเนาะเขารถเขาเขามวนอยู่ เออเขากินรถเฮ้ย เขากินรถ เอาเวลานั้น มาเบิ่งกันน้องเมียเจ้าให้นะไอ้นะ สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสิบเอ็ดท่านจ้า
สอนอะไรไม่ใส่หรอก
สวัสดีครับพี่โอ๊ตสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาหญิงซ่อนที่ใส่หญิง ก็มามีจังอัน
เช่นนะท่านสวัสดีพี่น้องยัง
ปวดเขียว
เอาไปอย่างมันปวดแขวเฮ้ย ตำหงบ่
โอ้ยน่าจะกิน
ตำข้าวเดียวเนี่ยคอยเอามาขูดขูดขูดข้าวเดียวก็ตำหมดเด้
คอยปวดเขียวคอยกินบ่ได้เจ้าจะเฮ็ดเจ้าก็เฮ็ดรอด
บ่เอาข้างหน้าใช่ไหมข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าไปน้องข้างหน้าเนี่ยไป ตีพัวอะไรทีนึงแล้ว บ่เห็นภาพจ้าพี่โอ๊ตฮะ ยังอ่ะพี่น้อง คือว่าบ่เห็นภาพ เห็นแล้วพี่น้องชัดบ่ครับชัดบ่สวัสดีคนดูสองร้อยกว่าท่าน สวัสดีคนดูสองร้อยยี่สิบหกท่านจ้า
ใช่ไหน
ลูกปลาชื่อยังวะ
ว่าจะกินข้าวเหนียวเด้อข้าวเจ้า
จ้า มาพี่น้องมา
เจ้าสิกินได้แต่ละคน เพิ่นอยากตำ
โอ้บัวไหม
แกงบอกคือปลาชื่อ
บ่
เพิ่นอยากตำบักหุ่งคือบ่ไปตำกิน
บุกเบือเลยนะมึงทำ
กินแล้วบ่ข้าว
สายลุยของแก วันนี้นี่ลุยไม่ไลฟ์เลยไปใส่เนาะบ่หันพ่ออันอยู่ตลาดพี่น้อง
นี่ด้วยเป็นหยัง
ใส่
พ่ออยู่ตลาดอยู่
สวัสดีเอฟ ซี ค่ะ
มันมันอยู่ตลาดไอ้แล้วขี้ไก่ตลาดพอดีนะ พอดีเขาย่างไปกดเงิน
เอ้าสิซ้อมหรือเปล่า
เขาซ้อมยุ่น
เขาซ้อมจะโดนอะไร
ไปไปบอกยุ่ยไปบอกอยู่เวทีมั้งยุ่นหัวสั้นมั้งเนาะ
อืมนั่น
คิดว่า
คือบ่หนูกินกินข้าว
สวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้าคนดูสองร้อยแปดสิบสามท่านจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นภาพแล้วจ้าพี่โอ๊ต <laughs> โอเคครับผม
เอามาหันไปหน่อย
<laughs> จำพ่อจ่าเพื่อน อาจจะเป็นผิดพลาดทางเจ้าแหละ โอ้ยวันนี้เรามีอาหารตลาดมา แนะนำนะครับ
โอ้เกี่ยวอะไร
<laughs> ฮะโอ้เลยเมียข่อยเสียไปเลยพี่น้อง
หัดถึงก็ยากเลย
เมียข่อยตัดออกหมด
ฮัดคักคัดแน่รหัสกู
มันมันยากเลยบอก
บ่เลี้ยว สิมันจะเลิกบ่ได้เป็นคนตึก
เอาไปยังเลย
เอาพัสดุไปส่งให้ลูกค้ายังว่าเคอรี่เขาบ่รับ
หมอนนะพี่หมอน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมู่โทรหาเจ้าของคือบ่รับ
มาห้ามูโทรหาเจ้าของของเขาบ่รับ
ง่ะ
โอ้บ่เห็นใจ ลงไปซื้อ
เขา
<laughs>
ของ
ก็ค่าเฮ็ดเบี้ย
ใส่กันแล้วเอียกันน้องเอียกันน้องใส่กันแล้วพี่น้อง
ลงไปซื้อของซื้อบ่ได้เอาโทรศัพท์
ตากผ้าอยู่
อ่า <laughs> แกงแกะฮ่าฮ่าฮะ
ลงไปนำ แกงแกะ
แกงแกะแม่ไม่ต้องแกะยากนะครับ
เออแกะยากอีหลี
แกงแกะ โอ
บวกบวกกั้นนี่
มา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 พี่น้อง
อันนี้อยู่อั่นพู้นเด้ออ้วน
ไข่พะโล้นะครับ
บ่ขายถูกคือยายนั่นเนาะยายดาขายซาวบาท
อะไรอย่างไง
อันนี้ว่า
โอ้ย
สามสิบบาทซื้อส่ำกันเลย
เราบ่แพงเครื่องเด้ยายเดี๋ยวเราเฮ็ดนัวเราบ่แพงเครื่องบัดเราให้
มันจั่งได้ใส่กัน
สามหน่วย
หลายราคาถูกลูกค้าเลยหลายแล้วกินหน่อย
เออยายดาเลาใส่สามพันเหมือนกัน
กำไรเราหน่อยแต่ว่ากำไรเราได้
อันนี้ขายตอนนี้
ยาวๆนะ
ไข่สามหน่วยก็หมูตอนหนึ่ง
สวัสดีลูกโอ๊ตลูกยาวจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้สามสิบบาทนะแต่ว่ายายดาขายนะ
สวัสดีครับพี่หญิง
สวัสดีค่ะ
ยาเจ๊หญิงขายเก้าบาทตรงนี้
เฮ้ยพี่น้องพี่น้อง
อ่าขายถึงเลยเราเราขายสักหาเราขายได้อยู่เด้นี่ เนาะถุงละบักไงนึงล่ะ
สามสิบก็ได้เพราะว่า
ก็จะโดนกูกินแล้วร้านแพง
เออ
โอ้ก็บ่ได้ตนเจ้าของบ่ได้กำไร
บาดนี้เครื่องปรุงเราบ่เฮ็ดจางเฮ็ดจืดหรือเขาเด้ เฮ็ดนัวแซ่บโลดเด้เรา
อันนี้จะอร่อยไหมนี่
มาพี่น้องมาสวัสดีคุณดูทั้งสามร้อยหกสิบเจ็ดท่านจ้ะกินข้าวแลงบ่จ้าอันนี้ข้าวเช้าโอ๊ตเย้าครับ อันนี้ข้าวหยังเจ๊
ขอเที่ยง
ข้าวเที่ยงเจ๊หญิงข้าวเช้าโอ๊ตเย้าพี่น้อง เจ๊เย้ากินบ่ได้เพราะว่าไปเปลี่ยนแขวมานะครับ
เปลี่ยนแขวไปก่อน
โอ้เปลี่ยนเหล็กมา เหล็กครอบฟัน
ว่าแม่แกงนี่มาแต่ไส
นี่ปลาที่
คือจั่งข้อยนั่งบ่ถึงนี่ล่ะเอาสูงมาอีกได้บ่
เออบ้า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 
<laughs>
ว่าจะความแบบก็ยิงแล้วเนาะ
เออ
ไปเข้ามาค่ะ
ตรงนั้นข้างเอาของ
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้อะไรกินคะนี่เดี๋ยวพี่น้อง ผัดปลาดุก ผัดปลาดุก
อยู่ฝาซี่นี่เด้อ บ่ได้อยู่ไกล
อยู่นี่ได้อ้วน ทอดปลาพี่น้อง แล้วก็พะโล้นะคะ เจ๊หญิงลองกินก็อหย่างแล้วผู้ใดไปซิวไม่ได้ใส่ สวัสดีค่ะพี่เยาคนสวยสวัสดีค่ะ
ย่าอยู่ข้างล่างไปสอน
แกงไก่ แกงไก่อยู่ใส่
ยังบอกบวบ
สวัสดี เอฟ ซี สี่ร้อยเก้าท่านจ้า
ย่ายิงตัวแก่มาก
แซ่บบ่จ้าพี่หญิงว่าซั่น
แซ่บอยู่ค่ะ
แซ่บตัวเบิ่งทานแล้วนางกินแล้วเป็นตาแซ่บค่ะ
อืม ให้นั่งตรงไหนสนุก
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องโอ้หนาวก็เหลี่ยมมงมงครับ
ว่าอยากตำบักหุ่ง
หื
ว่าอยากตำบักหุ่ง
งานเจ็บท้อง มาพี่น้องมา สวัสดีครับพี่ยาวแซ่บบ่จ้าพี่หญิงให้อย่าว่า
ว่าอยากกินตำบักหุ่ง
แซ่บอยู่ค่ะ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
เออคืออยากอันนี้อยู่งั้นขี่ไก่มาเห็นบวบเฮียนยายแขก
อ่า
เป็นจั่งซี้
เอ้าคือว่าซั่น
แม่ยิงแกงแม่แกง แม่แกงไม่เพิ่น
ไปลงลง
แม่
อีแม่แกงมันจะได้ไหน
เออมันบ่คือกันไปยังไง สิกินได้บ่วะ
หือ
หมาแข็งอะ ไปเปลี่ยนยางแก้วว่าปวดแก้วค่ะพี่น้อง อารมณ์บ่ดีเลยปวดแก้ว
โอ้คุณปูกินข้าวแล้ววัน เดี๋ยวต่อมา
ไปแล้วพี่มาบอก
อืม เราลง YouTube มันเด้งมาเหมือนกัน <laughs> เราตั้งชื่อ
บอก
<laughs> เย่เย่
หนูจ๋าไม่พี่ลูก
คุณปูกินข้าวแล้ววะ
ใบมอน หอมแก้มหน่อยเร็ว
เมื่อย
มาสวัสดีครับก่อนไหมไหม
เมื่อยบ่จ้าว่าจังวะ
เมื่อยเท่าเดี๋ยวนี้ล่ะพี่น้องหันหน้าเศร้าเมื่อยอยู่เจ้าปวดคิ้วมาเจ๊
อืม อืมเขากินยาพาราขึ้น
โอ้คอยละปวดคิ้วครับเมื่อยครับ
จะบอกกินยาพาราเลย
เพิ่นนี่บ่มักกินยานี่เพิ่นนี่
กินยาพารามันต้องมาปวดขึ้นแซ่บบ่ล่ะ
กินยายากพี่น้อง ฉีดยาแห้งแล้วเลยเขาฉีดยา
คอยบ่ไปซื้อวัคซีนเท่าเดี๋ยวนี้
ให้แน่แต่บัวสีดให้บ่
อืมเดี๋ยวหัวเป็นยังสั่งมัน
ให้ไงอยู่ข้างหน้า เมียมักอยู่ข้างหน้า <laughs> แม่นบ่
บ่
อยากเป็นแฟนตัวยงแท้ แม่เดี๋ยวก็ได้เป็นครับผมเดี๋ยวก็ขึ้นนะครับแฟนตัวยง
กดหัวใจรัวๆค่ะ
อ่า
กดไลค์กดแชร์บ่อยๆได้เลยค่ะ
แม่นครับพี่น้อง
แบบนี้
กินได้หลายเด้อแม่ยาวข้าวเที่ยงหรือข้าวแลงจ้า
อืม
ขอเศร้าพี่น้อง
ข้าวเช้าโอ้เจ้าข้าวเที่ยงเจ๊ยิงพี่น้อง
อืมปวดหัวมากเลย
ครับ
เมื่อก่อนไปเปลี่ยนยางสีดำมากเพราะคอยว่าสีดำ สีดำคือคือ
งามเลย
ขังจะคว้างไว้มาไม่ได้บ้าง
ตัวเมีย คือตัวเมียติดเกี่ยวเลย
มาหาเร็ว มาหา
ดึงให้ดึงมาดึงมาดึงมาเออได้แล้วป่ะ
หนูว่ามัน <laughs>
โอ้ สวัสดีครับก่อน
มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ รอบไหนคะกินข้าวหนองเหย้ารอบเช้าพี่น้องข้าวเช้า เมื่อวานเมื่อยบ่คุณแม่วัน
เมื่อยแล้ว
นักวอลเลย์ บอกซื้อแต่เขาไม่ทีมคือจังปีก่อนๆเนาะ
อืม
ทีมมือตบก็มี มือนักกีฬาบ่มี
นักกีฬา
เออมันมีนักกีฬาค่ะให้เขาจะไป
มือตบกันเขาเจ้ามีลูกน้อยเขาเจ้าก็บ่กล้ามานะเขาเจ้าย้านติดโควิดย้านไปติดลูกเขาเจ้า
มันก็มีแล้วพี่เลย
หลายปัจจัยพี่น้องหลายปัจจัยหลายปัจจัย
สิไปใส่ มาใส่กับบ่มีเด้ ไปยังไงโลกอยู่
หลายปัจจัย
ไม่มีก็ พี่ใหญ่เรียนนะ
อืม ก็ยังใครเด้เขาเจ้าก็ยังมีผู้ตบสองคนอยู่
เอากล้องหลังไอ้นั่น โอ้เอาอย่างนี้ได้ไปเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน แชร์แล้วจ้าพี่ยาวพี่โอ๊ตขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เจ้าเบิ่งอิหยังเจ๊
อันพิษรักรอยอดีต
เบิ่งแต่หนังเด้สาวนี่สาวเบิ่งหนังตั่ว
บ่มีเวลามื้ออ้อ หมอคือปั่นไง
ยัง
อิหยังอ้วน
กินเบิดนี่
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กินเบิดนี่ก็เศร้า
เบิ่งปั้นข้าวผัวข้อยนี่ล่ะ
เอาบ่ยังจะแม่จะบอกเขาเจ้า
ฮะบ่พอแล้วเอากินแล้ว
เอาหน่อย มากินดอก
มาพี่น้องมา
กินแล้ว โอ๊ยเจ๊ขอโทษเด้อ
กวางไปทาง
อืม
กองไว้ตรงนั้นเลย
ต้นกลางเดียวบ่
เออ บ่แม่นช้อนตักเจ้าติ
มาเลยพี่น้องมาเลย กินข้าวนำกันนะครับผม
อยากกินสังอันขะยาอันนั้นแหมมันบ่มี ลงไปซื้อฮอดก็บ่มี
สัง ขนมปังสังขยาบ่
บ
สังขยาฟักทอง
่ ฟักทองอะแหม อันนี้บ่แซ่บคือเราทอดเองเนาะ ไปตึกแหเด้อกินข้าวแล้ว
เอา
ไปกินทอดปลาเนาะ
เอากินข้าวแล้ว เฮ้ยกินแล้วปลา
เอากินมื้อแลงเนาะ
ถ้ากินแกงเฮ็ดยายไปฮัก
อืม
เฮ็ดอยู่
คุณแม่ไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องเนี่ย
มันเกิดหลายเขาเจ้าว่า
สวัสดีจ้าพี่โอ๊ตพี่ยาวกินข้าวแซ่บบ่จ้าแซ่บจ้ะพี่น้องข้าวเช้าข้าวเช้าตอน สิสี่โมงแลงแล้ว ปวดแข้วแรง ขาดคน ช่วยกินบ่ครับ กินหลายหลายคนแซ่บเด้อ
อืม มาครับมา
มามาพี่น้อง ผู้ใดแสดง
หนังมาแทนอันอิหยังก่อนสองสามเอ็ดน่ะม่วนอยู่เดะ
ช่องสามที่ ช่องสามที่เอ็ดเนี่ยเขาคงจะซื้อมัน
เอามาแทนอันบ่อัน มาแทนอันอิหยังก่อนรู้ไหม
ปั้นก้อนใหญ่แท้ครับว่าซั้น ปั้นข้าว กินหลายคัก คนอิหยัง
มาแทนกิริตน่ะบ่ เห็นบ่
อืม
เห็นบ่
อืม จันทร์อังคารแม่นอยู่บ่
อืม
พิษรักลอย แต่พี่อ้วนนะ
อืม ชิว โอ๊ยปวดแขวอ้อๆๆ มาเด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวด้วยกันนะคะ ปวดแขวแรง
อืม พูดเรื่องถามไปถามไปเที่ยว
เออ
เอาคือไฟแห้งสั่นลูก มันจะหมดมุนตีไฟ
อ๋อเรื่องดังอะไรบ่วะ เรื่องดัง
บ่ต้มไก่มากินเนาะ
เดี๋ยวมันเงียบไง
ต้มยำเด้อ ซุมนี้มันบ่แซ่บเนาะ พ่อใหญ่หม้อ
ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่น้อง
อันนี้เขาไม่ชอบ ก็กิน ไม่เอา
อืมกินนัวแล้วข้างใน
ใบมอนใบมอนอย่าไปเด้อเขากำลังกินหัวกันข้างใน หนูว่าพี่ลูก
น้องกินมา
<laughs> กินนัวแล้วในหายหายอยู่
มาพี่ลูก
เอาหลังมา กินกันไหมครับเนี่ยพี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้องมามา ลมเย็นดีดีเดี๋ยวกินข้าวแล้วเสียโอ๊ตพาไปชมแบบ ศาลาชมวิวหลังบ้านนี่ลุยไปฮอดไสแล้ว ได้บ่แม่นห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วบ่ เกือบไปเด้เนาะ
หลายเปอร์เซ็นต์แล้ว ไหนอะไปไหนอะ
ใช่ละเอออย่าจับโทรศัพท์นะลูก
เออ
โทรศัพท์จะตกนะคะ
มันเป็นหน้ายาวหน้ายาวหน้ายาว
กินเจ้ากินข้าวไปยักรอบแล้วมื้อนี้
ไม่ใช่ปะ
กินข้าวไปยักรอบแล้ว
แบบอยาก
ระวังมันทางปากเด้อกุ้งน่ะ
หามอันกระเดมาทางนี้เที่ยวลูก
เจ้าสีหยำจังซั่น อืม
น้องไม่อยากก็หัน
กวนมัน
กวนมันซื่อๆเนี่ย คำตอบแหม
ปิ้งปลา
ทอดได้ไหม
เออทอดปลา
ผู้ใดอยากกิน เจ้าบ่แม่นบ่บอกให้ซื้อ หลายอย่างพี่น้อง ต้มพะโล้ผัดปลาดุกทอดปลา แล้วก็ แกงปลาใส่บักบวบก็มีคุณแม่ไปเก็บเห็ดมื้อนี้กับคุณพ่อพาดามาอยู่ เดี๋ยวมื้อแลงสิถ่ายคลิปให้เบิ่งว่าได้หลายบ่ เจ๊หญิงคาลูกบ่ได้ไป เฮ็ดหยังเฮ็ดระโงกบ่
ไข่ขาว เฮ็ดกับปะปี
บ้านนั่นบ่ บักพริกบ่ เป็นจั่งใดพ่อ แซ่บบ่ อิหยังคืออยู่คอ
อยากอยู่
บ่แซ่บส่ำกับข้าวฝีมือแม่ต้อมดอกพี่น้องเพราะว่าเราซื้อมาจากตลาด เฮ็ดหยังน้อครับ ช่างมาบ้านครับแม่เยาว์ ช่างมาบ้านอิหยัง บ่เข้าใจ ช่างเพิ่นบ่แม่นช่างพี่น้องเพิ่นมาอันนี้ เขาเจ้ามาหาช่าง บ่ตั้งใจกินแท้นี่คือบ่เว้านำ เอฟ ซี แหน่หวะ อ๋อ กินบ่เบิด กินแล้ว
กินบ่เบิด ว่าสิว่าแล้ว
อิ่มแล้ว กินของหวาน เอาของหวานมาหน่อย
ไว้มันเข้า
ว่าของหวานไหมคะเนี่ย
อยู่ไส
อืม
เอาไปเรากินเบิด
สิแบ่งให้เลาอยู่ ขี้เหล้ามาแต่ไสมาเว้าอยู่นำนี่ สวัสดี เอฟ ซี สามร้อยสามสิบเจ็ด ท่านนะคะ พี่น้องบ้านหมู่เจ้าลมเย็นดีบ่ ทางพี่เย็นดีดี ฝนคือสิเบิดแล้วล่ะคือเนาะ
อืมเวลาเบิด
เอ้า ถุงแพ็กหมูเรายังบ่รึมื้อ
อย่างเนาะ
คือนานมาแท้สั่ง
แปดเก้า
ฮะ
ฮอดแปดเก้า
อิหยังแปดเก้า
นี่แปะนี่เก่าจังสีฮอด
กำหนดวันถึงอ่ะวันถึงเราอ่ะแปดเก้า
โอ้
ทำไมไม่เข้าใจเลยคุณนิตยา
จักเว้าอิหยังเว้ย
สั่งคือสั่งดูอยู่ซั่น
ฟังดูอิหยัง
แต่สั่งใน Lazada ใน Shopee มันสิมีกำหนดฮอดให้เรานำว่าฮอดมื้อใดมันบอกเลย
บ่เป็นผู้สั่งจักเที่ยสิไปรู้บ่
บอกบอกเราได้เราสายแอปได้ใจเอา
เอ้า ข้อยบ่ได้ท่าโดนคืออันนั้นเดะ มีเลขพัสดุมาให้เนาะ
อืม
ถูกแลมโบ ออกไปเลย ไปเลย
โอ๊ย จับให้แหน่พ่อ ศรีสะเกษร้อนมากค่ะ แม่นบ่ค่ะ แต่ว่ายโสธรบ้านหินเหล็กไฟเย็นเย็น บ้านสวนเย็นดีแรงพี่น้อง
ร่มเศร้า ร่มมดมือ
ตากเนื้อนะคะ ตากเนื้อคือจะแห้งดี ผู้ใดสนใจเนื้อหมูแดดเดียวสั่งได้นะคะทุกคน มีพร้อมส่งพรุ่งนี้นะคะ ถุงละหนึ่งร้อยบาท ใครสนใจสั่งได้ค่ะ แจ่วเหนียวแจ่วบองกระปุกละห้าสิบบาท แล้วก็ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยา แล้วก็ก๋วยจั๊บแซ่บเสด็จนิรุยนะคะ ถุงละสามสิบห้าบาท สามถุงหนึ่งร้อยบาทจ้า
ทอดปลาเสียบเลย
โคราชอากาศดีอยู่ครับ แม่นบ่พี่น้อง
โอ้โห แคบรวมไหม แบบหวาน
มันหวานโพด สวัสดี เอฟ ซี สามร้อยสามสิบแปดท่านนะคะ แมงวันก็หลายหลายอยากกินข้าวนำ คุณโอ๊ตกินเป็นตาแซ่บแท้แซ่บเบิดพี่น้องบ่มีว่าบ่แซ่บเพิ่นนี่ กินแซ่บเบิดซุอย่าง เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปชมเอ่อศาลาชมวิวหลังบ้านนิลุยนะคะ ไปถึงไหนแล้วนะคะบ่ร้อนบ่ร้อนบ่หนาวครับพอดีครับแม่นบ่ค่ะ
ก็ไม่ค่อยแดดมันมีเมฆ
อยู่นี่เย็นดีแรงอากาศดีแรงมันแดดอยู่แต่ว่ามันแดดบ่แรงแหม
มันก็น่าจะครึ้มนะ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี จากเกาหลี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี สามร้อยสามสิบสี่ ท่านนะคะ ว่าท่านอะไรสดบ่เอาใบอะไรมาเพื่อบ้าน
ตีมันเด่นว่า
โอ้
กล่าวเราเนาะ
ลืมลืม
สายลืมเลยเพิ่น
ฟุตบอลเตะอีกมื้อใดวะมื้ออื่นบ่
เอากันไปนั่งมาเหรอถ้าเราไปยังขัน
อืมโอ้เอาไปกันไปนำมัน
ไปก็เลย
อ๋อ
<laughs> ก็เลยล่ะ
ขี้เหล้ามาแต่ไสมาสองคนคือเมื่อผู้เดียวนะมันผู้หนึ่งไปไสล่ะ
นี่คันแล้วไปใส่
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
มีหยังเจ้าบ่แซ่บแม่นค่ะพี่น้องน่าอยู่อีหลีมันมีแดดอยู่แต่ว่ามันบ่ร้อนแหมมันลมลมแบบลมแบบเย็นพอดีเลยล่ะบรรยากาศน่านอนครับแม่เยาว์ว่าซั้นน่านอนอีหลีกินข้าวแล้วข้อยไปนอนอยู่นี่ <laughs> อิหยังล่ะอิหยังเบิ่งหน้าเฮ็ดหยังใส่หัวเฮ็ดหยังเป็นหยังก็มันเป็นตานอนแหมกินข้าวแล้วก็ไปนอนไปไปอิ่มอิ่มพาเขาเจ้าไปเบิ่งอั่นชมวิวสวนอั่นหลังบ้านนิลุยเถาะ
อิ่มพอดี
เอาอย่างไปย้อนให้เคยไงน้ำแล้วหับกลับขึ้นมา
เมืองเลยก็อากาศดีอยู่ค่ะแม่นบ่พี่น้องอยากไปเที่ยวเนาะอยากไปเที่ยวเมืองเลยเราก็บ่เคยไปจักเที่ยว่าเมืองเลยเมืองเลยอยู่
ไปเรื่อยเลย
เมืองเลยอยู่ทางใดฮึ
ไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะ
โอ้บ่แม่นเลยแบบนั้น
บอก
มื้ออื่นว่าสิไปฉีดหน้าขอนแก่นอยู่
ฉีดได้ย่างหัวอืมอืม อืม
น้องโอ๊ตกินหยังก็เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บเบิดเพิ่นนี่บ่มีว่าเพิ่นกินบ่เป็นตาแซ่บ
ไปกับสามสาวที่สเกิร์ตเพิ่นบ่
เขาสิไปบ่ล่ะ เขาบ่ไปก็ช่างเขาแล้วไปสองคนกับผัวตั่ว ท่ามันโดนแล้วอีเพ็ญท่ามันอยู่นี่มื้อใดมันก็บ่ว่าจั่งใด
ไปที่ล่ะผัวเขาสิไปสีกนั่น
ฮะ
ไปที่ล่ะผัวเขาสิไปสีกต้อง
ได้หยังกินน้อน้องเยาว์ แกงปลาพี่น้อง แกงปลาใส่บักบวบ พะโล้ แล้วก็ผัดเผ็ดปลาดุก แล้วก็ทอดปลานะคะ มาจ้าเที่ยวเลย อุ๊ย อยากไปอยู่เดะ อยากไปเที่ยวเมืองเลย บ่เคยไปจักเทื่ออีหลี เดี๋ยวมีโอกาสอยากไปอยู่นะ เดี๋ยวจะไปอยู่ดอก คายากแต่นำโควิดนี่ล่ะพี่น้องเอ๊ย สิไปไสก็บ่ได้ไป มื้ออื่นว่าสิไปขอนแก่นสิได้ไปบ่นี่
ค่าหยัง
คาค้าน
โอ้ปัญหาอยู่หม้องเดียว
อาจจะบ่ได้ไป
กันวางกันสังค่าคัน
อาจจะบ่ได้ไป
ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งสิ่งก่อสร้างครับผมของเคยไงก็ได้เนี่ยไปฝากเราพี่น้อง
อย่าอย่าลมฟองเด้อไปแล้วอย่าแล้วไป
ฮะ ห้องน้ำใหม่พี่น้องห้องน้ำใหม่
บ่มีเขาเจ้าว่ามาสั่ง
โอ้ยคืออยู่สูงแต่บ้านนี้ครับเด้อ
ร้านขายปาท่องโก๋ทางหน้า ทางในเขาเจ้าบ่ทันเอามา
น้องเมียเจ้าฝากให้ <laughs> พี่น้องเบิ้งเสียวเสียวพี่น้องเสียวเสียวเสียวครับผมครับผมอย่าเพิ่งอรรถครับอย่าเพิ่งอรรถเด้อฮะฮะ
บ่ไว้มองพุ่นแล้วมองติ๊กน้ำ
ที่ไหน
พุ่นแล้วยังยางเข้ามาอยู่เนาะ
อ๋อ <laughs> พี่น้องเบิ่งที่ไหนพี่น้องโอ้หวาดเสียวหวาดเสียว
ขาหักลงหันแล้ว
เล็กหักแผ่นแล้ววะเล็กมันเล็กมันบางป่ะนี่ครับผมไว้ทำบ่ได้ปะฮะเงียบครับไปครับแล้วว่าไงแม่ <laughs> บ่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 เงายังครับให้แล้วก็หนูจะไปเด้อพี่โอ๊ตน้องหญิงมาวันไหนจ๊ะมามาผีตาโขนอยู่ด้านซ้ายแล้วก็เชียงคานจ้าโอ้อยากไปเที่ยวเมืองเลยเด้สวัสดีครับผมวันวันมาได้มาได้มาได้ไปมาได้โอ้ <laughs> สิ่งก่อสร้างพี่น้องครับนี่ลุยพลเฮ็ดยังหรอกนะครับผม เขยใหญ่พี่น้องสิ่งก่อสร้างโดยเขยใหญ่ ของพ่อของพ่อ ของพ่อดู สะพานนี้มันคุ้นๆจัง <laughs> คุ้นๆบ่ยิงคุ้นบ่ สวัสดีคนดูสามร้อยยี่สิบห้าท่านจ้า ทีมงานพี่น้องทีมงานเชื่อม เขยใหญ่แล้วก็ลุงครับ ญาตินะครับผมไม่ซอยกัน สุดยอดสุดยอด สวัสดีคนดูสามร้อยยี่สิบท่านพี่น้องเอ้ยลมอากาศเย็นนะ อากาศพอดีอ่ะนี่ครับ คำแล้ว <laughs> โอ้เสือเรียบแน่เลยวะครับ นี่ตัวตัวขึ้นขึ้น บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ มาโอ้ยบักฮงไหม พี่น้องเอ้ยบักฮงบักฮง สุดยอดว่ะ คุณละจ้ามีเงินมา มองก่อนตอนนี้หญิงติดโควิดทั้งครอบครัวแล้วจ้าอ๋อขอให้หายเร็วนะจ้าน้องหญิงจ้าเดี๋ยวเจอกันจ้า เป็นไข้หวัดธรรมดาขอให้หายไวเด้อก็แค่ไข้หวัดธรรมดาจ้า สอยสอยพี่น้องฟังสอยบ่ เห็นเขาไอเขาจามก็ว่าเขาเป็นโควิด พ่อเจ้าของติด ก็แค่ไข้หวัดธรรมดา เอาแม่นเด้อ สอยสอยพี่น้องฟังไงวะสอยสอยพี่น้องฟังสอย เห็นเขาไอเขาจามก็ว่าเขาเป็นโควิดมันถ้าเจ้าของติดก็แค่ไข้หวัดธรรมดา
ถือใจครับพ่อมาแล้วไปพ่อมาแล้ว
ดึงใจครับ เออยังพอไม่ได้วะ
ยานจนว่าไรหนี
เอออย่านะอย่าเนียนมาปะ
เอออยู่ไสก็บ่ได้ยานคักยานแน่อะไรไปอยู่ไปบ่
ไอไอ้น้อยไอ้น้อยก็ว่าเป็นโควิดอะไรดิ
มาถ้าถือที่เจ้าของมากก็แค่ไข่วัดซื่อๆมันบ่เป็นตาย่านปานนั่น
อ่า สุดยอดครับผม
อ่าเขาเจ้าว่าบ่พ้อเขาเจ้าของบ่ฮู้ดอกพี่น้องแต่ว่าพูดถึงว่าเขาเจ้าเป็นเฮาบ่ได้ไปรังเกียจเขาเจ้าเด้แม่นบ่
แมนอย่ารังเกียจคนนะรังเกียจโลกได้แต่ยังรังเกียจคน
อีหยังลูกอีหยังส่งมันมาเที่ยงบ่
ไมมอน
ดากเลี้ยวบ่ลูกดากมันเลี้ยว
ไมมอน
มาพี่ย่าเฮ็ดให้
โอ๊ยสิดึงเสียออกดึงแตะเสียขึ้นตัว
ยังยังยัง
มาพี่มาพี่ย่าเฮ็ดให้แล้ว
ลูก หนูดึงเสียตัวโอ๊ยได้คักเนาะซอยเนาะ
อ่าอ่า
เรามาเขาเสียเรียนได้
อ่า
เฮ็ดจังซี่เ
เนาะหมอนี่
เนี่ยเนี่ย
ฮ็ดจังซี่น่ะเออนั่นเอียงเอียงเอียง
<laughs> ฮ่าสวยดีอีหลีเพิ่นเด้อว่าอีหลีแล้วเนาะหญิง มันเป็นเรื่องจริงเลยเลย
ที่ลีน
เป็นเรื่องจริงที่พบมาพบพ้อมาเนาะ
พ่อมามันมา
เอาพ่อใหญ่น่ะเราไปใส่ก่อนครับ ลองดื่มผู้เรียนที่จับเอา
เราไปนอนอยู่หลังบ้านแล้วนะ
ไล่หน่อยจอย
หรือเรายางเนี่ยดิ
มักมัก
ขึ้นล่าไว้
ฮะ
ขึ้นล่าไว้เนี่ย
เดี๋ยวจะพาทีมงานเป็นเอารถเกี่ยวไป เกี่ยวเขา
หาข้างหน้าจอย
<laughs> นั่นเห็นเหรอทีมงานคอย
แควเจมข่อย
สิพาทีมงานไปขับรถเกี่ยวแล้วนี่ครับมือครับตัวโยงมือครับตัวโยงเลย
ขับแนวใดลูกครับแนวใด
ไล่ไปยังก่อนละไล่ไปยังก่อน
แต่ไล่เอฟซีที่หลังเขาอยากไปไล่เอฟซี
ไล่พี่จะละ สำหรับไลฟ์นี้ อ่ะ <laughs> โอ้ที่ไหนว่าโอ้ยแล้วสำหรับไลฟ์นี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ว่าคนเนี่ย
โอ้ยหมดแล้วมามามาหมดแล้วมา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  บ้าเปล่า
เออลาว่าว่าเป็นลาว่าหันของลูก
เออ โอ้ ไปแล้วน้องพี่น้องบงบงพวกนี้ไปเลย
ใครต้นบาวาหลาเป็นไข่
คิดถึงพี่ กับน้องเดเสือสีเดียวกันนี่มัน
บ่ได้นัดกันเด้
โอเคพี่น้องครับยังไงก็จะลงไลฟ์ก่อนนะพี่น้องนะ เจอกันใหม่แล้วนะพี่น้องเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเฮ้ยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเลย
สวัสดีค่ะ
โอเคพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายค่ะ